สวัสดีครับผมคณดินนะครับช่อง p r o f e น,ลลน,นช i o n a l นะครับตอนนี้เป็นช่วงผลินเข้าวัดสเปเชียลนะครับผมพามาที่งานตักบาตรพระองคครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันครับจะบาาพาชมบรรยากาศในงานนะครับ ทางที่ไม่มีใครทางที่ต้องเข้าใจว่าโลกนี้มันคือความทุกข์เป็นเพียงของชั่วคราวเป็นเพียงสิ่งสมมุติรู้ทันเท่านั้นก็จะหยุดความเห็นผิดของใจ play well. ตัวเราเพราะความมีตัวตนใจนี้จึงสับสนและเปียมล้มไปโดยตันหาเพียงแค่เห็นตัวเองเพียงเห็นว่ามันเป็นทุกเข้าใจความทุกข์ก็จะพบความสุข ันคือลาสิ่งสำคัญคือปล่อยวางทั้งกายและใจไม่มีอะไรเป็นของเราทางที่เดินคนเดียวทางที่ไม่มีใครทางที่รู้กายรู้ใจ that's a lot